วันนี้ผมมารับยีนขาม้าของ PIGER WORKS นะครับเพื่อนๆ ยีนขาม้าของ PIGER WORKS เนี่ยเป็นยีนรหัส number 7 นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นผมใส่ยีนเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นผมใส่ยีนของ PIGER WORKS เป็นยีน number 5 นะ ซึ่งมันจะเป็นทรงกระบอกตรงนะ แต่ตัวเนี้ย number 7 เลยเพื่อนๆ เป็นยีนขาม้า เดี๋ยวผมจะมาฟิตให้เพื่อนๆได้ดูกัน และผ้ามันเนี่ยก็พิเศษมากๆ เพราะผ้ามันคือผ้า 17 SRR Storm นะครับ รายละเอียดมันสวยมากๆ เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับ
ครับคุณเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมารับยีนที่สั่งเอาไว้ก็คือ number 7 ใช่ไหมครับพี่โอ
รอคอยอยู่เลยครับ
อ๋อครับผมขอบคุณมากเลยครับ
และนี่คือ 17 SRR Storm Number 7 ครับ
โอ้โหดูเนื้อผ้าซะก่อนมันแบบได้ใจมากๆเลย ตรงเนื้อผ้านี่มันเป็นทั้งเน็บเป็นทั้งสลับเลยใช่ไหมครับพี่โอตัวเนี้ย
ก็ตัวนี้ด้ายยืนนะครับมันจะเป็นการปั่นด้ายที่รวมเอาความ slubby slubby ก็คือความไม่สม่ำเสมอกันเล็กใหญ่เล็กใหญ่และความเน็บเน็บคือความเป็นเม็ดเป็นปมปมปุ่มปุ่มอย่างเงี้ยครับ slub บวกเน็บ
อืม อืม
ซึ่งการปั่นเส้นด้ายแบบนี้ทางญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่ากาลาชะ
อืมกาลาชะโอ้โห
กาลาชะครับ
ชื่อเท่มากๆ
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้มีความพิเศษก็คือ 17 SRR เนี่ยเป็นผ้าที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากของ
อืม
PIGER WORKS แล้วในตอนนี้เรามีเปิดตัวรุ่นใหม่ที่คุณเอกซื้อไปเนี่ยก็คือ 17 SRR Storm Storm ก็คือพายุ
อืม
เราได้นำ character ของ 17 SRR เนี่ยมาทำให้มีความดิบขึ้น
โอ้ครับผม
โหดขึ้น
ครับ
แล้วเราใส่สีเทาไปเหมือนกับพายุแล้วตัว 17 SRR เนี่ยผ้าจะเป็นผ้า Sunflower ในขณะที่ 17 SRR Storm เนี่ยจะเป็น unsun
อันนี้เป็นอันซานฟอไร
เพราะฉะนั้นผ้าตัวนี้จะทั้งโหดทั้งบิดทั้งหมุนเหมือนกับพายุเลย
ดูจากดีไซน์ก็ดุดันมากๆนะอันนี้มันเหมือนมันเป็นรถ American muscle นะก็แบบ
ใช่ครับวิ่งผ่านพายุ
วิ่งผ่านพายุแล้วก็โอ้เส้นด้ายนี่ก็เดินเป็นด้ายสีเทาแบบเข้มๆเลยนะครับนี่
ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอลลอยที่ผสมขึ้นมาให้เนื้อมันเป็นสีเทา
ครับ โอ้ครับครับ
ทั้งกระดุมและ rivet นะครับเสร็จแล้วเราจะนำไปยิงทรายอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิดผิวด้านและสีเทาจะเป็นรุ่นเดียวที่เป็นกระดุมแบบนี้เลยครับ
ถือว่ามี story มากๆเลยนะนี่ด้านในก็มีคำว่า Storm Storm นะ
แล้วด้ายทั้งตัวเนี่ยจะใช้ด้ายเทาเย็บทั้งตัว
โอ้ครับผม
เพราะฉะนั้นรุ่นนี้จะมาในธีมเทาๆดุๆทะมึนทะมึนอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอ fade แล้วก็ยังเป็นสี blue สี
โอ้
indigo อยู่
ความสนุกวันนี้ที่ผมคิดเอาไว้เลยก็คือนี่ครับคือผมสั่งเป็น number 7 เอาไว้ปกติเนี่ยผมจะสั่งเป็น number 5 นะเป็นกระบอกตรงแต่ตัวนี้คือ
ขา บาน
number 7 เลยแล้วก็วันนี้ผมเอารองเท้าบูทมา2คู่เดี๋ยวผมจะลองใส่แล้วผมจะลอง fitting ให้ดูแล้วเดี๋ยวอาจจะรบกวนพี่โอให้คำปรึกษานิดนึงว่าทำยังไงมันถึงจะแบบว่าใส่ออกมาแล้วมันได้แบบสวยแบบกิ๊บๆเลยอะไรเงี้ยนะครับ
ได้เลยครับ ยินดีเลยครับเพราะว่าเสน่ห์ของการตัดขาของกางเกงขาบานเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเลือกรองเท้ากับกางเกงความยาวขากางเกงให้เหมาะสมด้วย
ได้ครับ ใช่ใช่ใช่
งั้นคุณเอกวันนี้เอารองเท้ามาด้วยใช่ไหมครับ
เอามาด้วยเลยครับเอามาด้วยเลยครับผม
โอ้ดีเลยครับดีเลยครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองเลือกความยาวที่เหมาะสมกับรองเท้า
โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยโอเคครับ อ้าวโอเคเลย
อ๋อเป็นไงบ้างครับคุณเอก
โอ้ เฮ้ยผมว่าสวยฮะดูมีอนาคตแน่นอนก็ปลายขามันยังยาวอยู่นะเพราะว่าผมสั่งกับพี่โอไว้36เจตนาผมมาที่สั่งยาวที่สุดเพราะผมอยากจะดู proportion มันคือสมมุติว่าถ้ามันบานออกมาแล้วมันเราจะได้แบบดูสัดส่วนว่ามันบานขนาดไหนที่เราโอเคกับมันพอดีอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวความยาวเนี่ยเราจะเผื่อหดไว้ให้อีกพอหลังจากลงน้ำมันก็จะหด
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจาก Engineer Boot ของ Wesco เลยดีกว่าWesco Boss อันนี้ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะไม่สวยยังไงเราก็ต้องตัด
เดี๋ยวผมจะพับคร่าวๆให้ก่อนว่าประมาณนี้ โดยปกติเวลาเราพับขาเนี่ยเราจะให้นั่งเป็นขาตั้งเป็นมุมฉากแบบนี้
อ๋อตั้งเป็นมุมฉากใช่ไหมพี่โอเคได้เลย
ใช่ครับแล้วเราจะพับให้ตรงเนี้ยมันแตะที่หน้าเท้าถ้าเกิดว่าตอนนั่งมันพอดีตอนยืนมันจะกอง
โอเค อ๋อเข้าใจ
พอมันกองปุ๊บเนี่ยกางเกงที่เป็นขาบานถ้ามันกองเราจะไม่เห็นโปรไฟล์ความบานของมันเพราะมันจะกองแล้วมันก็จะพับพับยู่ยู่อยู่เสน่ห์ของขาบานมันก็จะลดน้อยลง
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเราจะกะว่าพับให้มันแตะหน้าขาแล้วสูงขึ้นมาประมาณ1
ครับ
นิ้ว
อ๋อเข้าใจแล้วครับอ๋อโอเคครับ
ครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพับให้อีกข้างหนึ่งครับ
ประมาณนี้อันนี้ อ๋อได้ครับผม
นะครับ